หน้ายางไตนึ่งกรีดยางแล้วไม่ไหล เราจะทำอย่างไร ที่นี่มีคำตอบ ครับสวัสดีครับคุณเลวันนี้เราจะมาคุยเรื่องหน้ายางไตนึ่งอาการของหน้ายางไตนึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับการตายนึ่งของยางพารานะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบคือ 1 การยางพาราตายนึ่งแบบชั่วคราว กับ 2 ตายนึ่งแบบถาวรนะครับ ซึ่ง เรามาดูเบื้องหลักการเบื้องต้น ที่ทำให้ หน้ายางตายนึ่งก่อนนะครับ การตายนึ่งสาเหตุมาจาก 1 การกรีดที่มันถี่เกินไป 2 ยางต้นเล็ก 3 การใช้สารเคมี ในการเร่งน้ำยาง 4 ระบบการใช้น้ำกรด ที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ซึ่ง 4 หลักตัวนี้แล้วก็ เป็นตัวส่งเสริมเรื่องการตายนึ่งหน้ายาง 5 การใช้ปุ๋ยภายในสวนยางพารา นะครับ ซึ่ง ปัจจัยหลักๆที่พูดมาเหล่านี้นะครับทำให้เกิดยางตายนึ่งได้ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของสายพันธุ์ต้นยาง ก็ยางแต่ละพันธุ์ก็จะมีอัตราการตายนึ่ง แต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งยางพันธุ์นี้เป็น1,600ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ปลูกกันเยอะมากทั่วประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาง RIM 600 หรือ 1,600นั่นเองครับคุณเด่น
ครับ ครับผม
ซึ่ง หลักๆนะครับที่เราพบเจอจากเกษตรกรที่ส่วนใหญ่ตายนึ่งนะครับ
ครับ
คือ 1 การกรีดเนี่ยกรีดเข้าแกนเยอะ กรีดจนบาด
ครับ
นะครับทำให้น้ำยาง ไหลเยอะก็จริงแต่เป็นน้ำเลี้ยงเยอะ เมื่อยางสูญเสียน้ำเลี้ยงเยอะ การตายนึ่งก็เพิ่มขึ้น 2. การกรีดระบบกรีดที่กรีดถี่เกินไป บางคนก็กรีด 4-5 วันโดยไม่พักเลยคุณเด่น ปกติโดยทั่วไปก็จะกรีด วันเว้นวัน 2 วันพัก 1 วัน หรือว่า กรีดวัน กรีด 3 วันพัก 1 วัน แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็โดยระบบทั่วไปก็กรีด 2 วันหยุด 1 วัน เป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วก็ บางคนก็การหยดกรดนะครับ ใช้กรดที่เป็นกรดที่อันตรายต่อต้นยาง นะครับ ซึ่งจะขายไปในทั่วท้องตลาด
ครับ
ถ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นซัลฟิวริก
ครับ
ซึ่งซัลฟิวริกจริงๆ ใช้ในอุตสาหกรรมยางก็จริง แต่ใช้เฉพาะโรงงานอุตสาหกรรม
ครับผม
ไม่แนะนำมาใช้ใน สวนยางพารา
สวนยาง
ถ้าสวนยางพาราเกษตรกรก็ควรใช้กรดฟอร์มิก
ครับผม
กรดฟอร์มิก ซึ่งเป็นกรดที่เป็นกรดอินทรีย์สามารถสลายตัวเองได้ นะครับ ซึ่งน้ำกรดก็ถ้าน้ำกรดที่เป็นซัลฟิวริก
ครับ
หรือตัวอื่นเนี่ยเป็นซัลฟิวริกเนี่ยครับมันจะไปกัดหน้ายางนะครับ พอกัดหน้ายางทำให้หน้ายาง ตายนะครับ ไม่มีท่อน้ำยางเกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ 4 เรื่องของ ตัวสุดท้ายนะครับ เรื่องของการใส่ปุ๋ย การที่เกษตรกรใส่ปุ๋ยโดยไม่ผ่านการวิเคราะห์ดิน นะครับ 2 ใส่ปุ๋ยไม่ตรงจุด นะครับใส่ทั่วไปโดยไม่คำนึงว่ายางพาราควรใช้สูตรไหนนะครับซึ่งยางพาราที่ตามหลักกยทแนะนำก็คือ 30-58 นะครับแต่ถ้าเราใส่โดยที่ไม่มีเคราะห์ดินก่อนก็ปุ๋ยบางตัวก็จะตกค้างภายในดิน ทำให้เกิดสภาพดินเป็นกรด ยางไม่สามารถดูดปุ๋ยได้ นะครับซึ่งวิธีการแก้ ของเราง่ายๆนะครับการตายนึ่งก็คือ 1 ระบบกรีดที่ให้เหมาะสม ใช้น้ำกรดที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็ตัวหลักเลยปุ๋ยนะครับ ควรจะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม ให้กับ ต้นยางพาราด้วยนะครับซึ่งที่สวนผมที่บอกว่าทำไมไม่ค่อยมี สภาพต้นที่มันตายนึ่งเพราะว่าผมใช้ตัวกรดซิลิคอน แล้วก็ตัวนี้จะมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมธาตุรองมีแคลเซียมแมกนีเซียมที่เหมาะสำหรับต้นยางนะครับ
ครับซึ่งตัวกรดซิลิคอนก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือเป็นกระสอบแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับขึ้นทะเบียนถูกต้องจากกรมวิจัยการเกษตรนะครับก็จะมีปริมาณของธาตุอาหารรองคือแมกนีเซียมแคลเซียมและกำมะถันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนสำคัญคือตัวกรดซิลิคอนนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือนี่คือกรดซิลิคอนนะครับก็ตัวกรดซิลิคอนจะเป็นแร่ธาตุที่ทำให้เนื้อเยื่อนะครับหรือว่าเซลล์นะครับทุกส่วนของต้นยางสมบูรณ์แข็งแรงนะครับก็ตั้งแต่ส่วนของใบนะครับใบสมบูรณ์แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของลำต้น
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับขยายได้ดีมากเลย
ครับผม
นะครับ เสริมกับตัวเคมีด้วยนะครับเพราะตัวนี้เราเป็นธาตุรองนะครับก็จะมีส่วนของท่อน้ำท่ออาหารท่อน้ำยางนะครับที่สมบูรณ์นะครับซึ่งตัวกรดซิลิคอนก็จะช่วย
ครับ
เสริมตัวนี้มานะครับก็หากน้ำยางตานึ่งมาก็ตัวนี้กับตัวรักษาด้วย นะครับตัวกรดซิลิคอนในส่วนของท่อน้ำท่อน้ำยางนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเปลือกนะครับก็เนื้อเยื่อเนาะอันนี้ก็เป็นเนื้อเยื่อเป็นเซลล์โดยตรงเลยนะครับก็จะมีความหนา
ครับครับ
นะครับผมแล้วก็ ส่วนของระบบรากต่างๆนะครับก็สมบูรณ์นะครับซึ่งหากเป็นตายนึ่งเป็นโรคตายนึ่งนะครับตัวกรดซิลิคอนเนี่ยก็จะ ส่วนหนึ่งก็คือทำให้ รากเนี่ยสมบูรณ์นะปลายรากเนี่ยคือสามารถดูดอาหารได้ดีนะครับเกิดรากใหม่ได้ดีขึ้นนะครับก็เซลล์รากก็สมบูรณ์นะครับก็สามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่อง หน้ายางตายนึ่งได้หรือว่าเซลล์ที่ตายไปแล้วนะครับก็ช่วยให้มัน ยางเนี่ยเกิดเซลล์ใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้นสามารถกรีดกลับมากรีดได้ นะครับผมครับ
การใส่ปุ๋ยนะครับที่ว่าตัวหลัก การใส่ปุ๋ยนะครับ การรักษาต้นยางตายนึ่ง ถ้าต้นไหนที่เกิดอาการตายนึ่งแล้วครับให้หยุดกรีดทันที นะครับหยุดกรีดทันทีไม่ต้องไปเปิดหน้าใหม่นะครับมันก็ไม่มีผลนะครับ อาจจะออกแป๊บเดียวน้ำยางจะออกแป๊บเดียวสุดท้ายมันก็กลับมาตายนึ่งเหมือนเดิม นะครับวิธีการหยุดกรีดแล้วก็เอาตัวกรดซิลิคอน นะครับต้นหนึ่งประมาณ 5-10 กิโลไปโดยรอบต้นนะครับ แล้วก็โรยรอบต้นที่เป็นอยู่แล้วก็บริเวณต้นข้างเคียง นะครับ ต้นข้างเคียงด้วย 5-10 กิโลต่อต้น 3-4 เดือน ต่อ1ครั้ง นะครับแล้วก็ต้นยางที่ตายนึ่งนั้นก็ ปิดพักไปเลย1 ปี 6 เดือนถึง1 ปีหรือถ้า ยังไม่ฟื้นก็ พักต่อไปอีกนะครับ ซึ่ง3-4 เดือนแล้วก็กรดซิลิคอน ไปโรยซ้ำให้เขาได้กินอาหารได้ตลอดนะครับ เพื่อจะได้ฟื้นฟูระบบ ท่อน้ำยาง ฟื้นฟูระบบราก ฟื้นฟูระบบลำต้น และเราก็สามารถรักษาต้นยางต้นนั้นให้ ได้กลับมากรีดต่อ สร้างรายได้ สร้างผลผลิตให้เราต่อนะครับผม
นี่ก็เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับที่แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคยางตานึ่ง
ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ